อ่าครับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูมวยไทยกันบ้างครับ เวทหนึ่งร้อยปอนด์ครับ ระหว่าง Petchngam Sornpichai กับเพลงเอกคู่มวยไทยครับ ก็เพชรงามครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรขณะที่เพลงเอกหนึ่งร้อยห้าสิบสามต่างกันอยู่เจ็ดเซนติเมตรอายุเท่ากันครับเพิ่งเป็นนางสาวสิบห้าปีทั้งคู่ เพชรงามเนี่ยชกมายี่สิบหกชนะสิบเก้าแพ้เจ็ดขณะที่เพลงเอกเนี่ย ชกมายี่สิบห้าชนะสิบเจ็ดแพ้เจ็ดเสมอหนึ่งครับ ก็เป็นการเจอกันระหว่างสาวสุราษฎร์ธานีครับก็คือเพชรงามแล้วก็สาวสงขลาเพลงเอกคู่โอมวยไทยครับ ก็คู่นี้ครับ เป็นการชิงแชมป์มวยไทยหญิงป่าตองไฟท์ไนท์พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ด้วยนะครับ ก็ นะครับ มุมแดงครับก็คือเทพธิดาครับขณะที่ ขณะที่มุมน้ำเงินครับเพลงเอกขวมวยไทยครับ ก็เพิ่งจะเป็นนางสาวด้วยกันทั้งคู่นะครับเพิ่งจะสิบห้าปีครับ
อืม
เป็นไงครับคู่นี้พี่เอฟ
มาแล้วครับต้องบอกว่ามา
น่ารักแบบสุราษฎร์กับน่ารักแบบสงขลาครับ
อืมนี่ครับ คำเพชรบอกว่าสิบห้าหยกหยกสิบหกหยดหยดครับ
แหมเพิ่งเปลี่ยนจากเด็กหญิงมาเป็นนางสาวอะนะ
ครับผม อ่ารุ่นนี้นะ
ร้อยปอนด์ครับ
อ่าเหนื่อยง่ายหายเร็ว
<laughs>
<laughs> Petchngam Sornpichai ครับ นี่
ก็
จากสุราษฎร์ธานีครับเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ งานชักพระประเพณีครับสุราษฎร์ธานี
ก็ร้อยปอนด์นี่ก็ประมาณสักสี่สิบห้ากิโลนิดๆนะครับ
ครับผม
สี่สิบห้ากิโลสามขีดประมาณนั้นนะครับ ก็ พี่เอฟเท่าไหร่ครับ
อืมตอนนี้น้ำหนักเผลอไม่ได้ครับมันจะขึ้นทุกวัน
<laughs> เออ
<laughs> ต้องคุมอย่างเดียว
ก็บอกว่าเพชรงามนี่เป็นสายลุยครับขาเดินบู๊
อืมดุดันนะ
ขณะที่เพลงเอกนี่มวยฝีมือ
โอ้ย ฝีมือดีครับ
อ่า
คือผมเห็นทุกวันนะเพลงเอกจะวิ่งผ่านค่ายผมทุกวัน
อ๋อ
จะวิ่งใกล้ๆกันนะอ่า
คือมันต้องเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะเมื่อสักครู่ยังตื่นเต้นกับ เอ็ม เอ็ม เอ อยู่
อ่า นี่คุณพ่อก็เป็นนักมวยนะดาวดังภาคใต้นะสมัยก่อน
<laughs> ครับ
อ่าเลิศตานีเลิศตานีเกียรติเมืองตานี
อ่า
อ่าคุณพ่อของทางด้านเพลงเอก
เป็นคนปัตตานีครับหรือว่าแม่น้ำ
อื มคนสงขลาเนี่ยนะครับแต่ว่า
ตานี <laughs> ทำไมเป็นตานี
เลิศตานีเกียรติเมืองตานีอ่าน่าจะเป็นค่ายเก่าเขา
<laughs> เออ อ๋อ
ชื่อค่ายเก่าเนาะ อ่า
พอยืนเทียบกันนี่ดู ได้ลอยกว่านะครับเพลงเอก
อืมแต่ว่า
อืมสลับข้างหรือเปล่าครับ
นี่ครูโออ่าครูโอหัวหน้าคณะ แต่ว่าส่วนสูงนี่ทางด้านเพชรงามนี่สูงกว่านะ
เมื่อกี้แต่ยืนเทียบกันน่ะ
เออ
หรือว่าสลับข้างครับข้อมูลเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอีกทีครับ
มุมกล้องหรือเปล่ามุมกล้องนะอ่า
คือเขาบอกถ้าตามข้อมูลนะว่าเพชรงามเนี่ยสูงกว่าเจ็ดเซนติเมตร
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีครับ คาถานี่ได้ผลไหมเนี่ย เขาท่องอะไรกันนะ
<laughs> อยู่อยู่ที่ท่องผิดท่องถูกอ่ะ
<laughs>
อ่า
อุปกรณ์มวยนี่ครบครันเลยนะครับมีทั้งเวนัมทั้งวิกเก็ตวันครับ
อืม
มีแต่แบรนด์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่กรรมการตอนนี้ถือว่าเป็นกรรมการที่มา มาแรง
ใช่ครับ
คือมาแรงนี่คือมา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 ขายโรตีนะ
อ๋อขายขายราคาแรงเนี่ย
<laughs> เปิดร้านด้วยครับอืม
กะเอารวยเลยแบบนี้
อ่าทำทุกอย่างครับ อ่า
คือถ้าดูเนี่ยด้วยสายตาใกล้เคียงนะ
อืม
ดู เหมือนเพลงเอกจะเหลื่อมกว่านิดๆด้วยครับ
ใช่ อาจจะเป็นอ่าที่วัดที่วัดมันความมาตรฐานไม่ต่างกันไหม
นั่นน่ะสิครับ
<laughs> อืม
หรือว่าข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนอ่า
คลาดเคลื่อนถูกต้องครับอ่า
อ่าไม่เป็นไรครับดูมวยก่อนดีกว่าอุ้ย <laughs> คนละทีครับ
อ่า
ก็ก็
หน้าตานี่ดุดันเลยนะอืมสำหรับเพชรงาม
ก็กำลังวัดระยะอยู่นะเช็คระยะก่อนครับ
อ่า อืมดึงหลบครับอ่า อ่าแล้วใครจะคว้าแชมป์ครับ
อืม
แชมป์ใครๆก็อยากได้อืม
จังหวะก้าวเดินแล้วเตะนี่ทำได้ดีนะเพลงเอก
อืม คือต้องบอกว่าเด็กคนนี้นี่พัฒนาขึ้นมาตามลำดับเลย
ครับ
อ่า นี่ อืมเล่นฐานล่างครับ ถือว่ายังใจเย็นทั้งคู่นะพี่ยะนะอืมแต่ว่าออกหนักๆเลย
ครับ
อ่า อ่ามวยผู้หญิงนี่ต้องบอกว่าสองนาทีพักสองนาที
อืมสับพับนอกครับเพลงเอก
อ่าดุดันครับดุดันด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
ก็ยังยกแรกอยู่นะครับก็ยัง
อืม
ทดสอบความแข็งแกร่งอ่ะหมดยกแรกครับ เดี๋ยวอีกสองคู่ต่อไปก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม เอ นะครับพี่เอฟคือก็เป็นการ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ตัดเชือกนะอ่ะเดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้ก่อน
มา
ถีบจิกๆแบบนี้อันตรายนะ
อืม
ทำให้จุกได้เหมือนกันนะครับ
คู่ต่อไป ต้องบอกว่าสลับครับมีสลับนิดนึงพี่พิยะ
อ่า
เอาคู่นครหลวงกับณัฐเดชขึ้นมาก่อน
อ๋อฮะ
คือให้ให้
ให้ได้พักหน่อย <laughs> โอ้โหเนี่ยครับคือมาที่ป่าตองเนี่ยสาวๆเนี่ยเพียบ
ได้พักครับ อืม อืม
แล้วเป็นสาวต่างชาติด้วยนะครับแม่ใครอยากมาดูมวยนะ
อ่า โอ้โหครับ
อ่าต้องมาลอง ใช้ชีวิตดูที่
อ่าภูเก็ตเลยครับภูเก็ตเลยครับ
ภูเก็ตนะป่าตองเนี่ยอ่าชั่วโมงนี้นี่กำลัง high season นะ
มา ก็ทุกอย่างก็ดีหมดครับเหนื่อยอย่างเดียวก็การจราจร
ใช่ครับก็หวังว่า
<laughs> อ่า
มันจะดีขึ้นนะครับทุกอย่าง
อืม
หลังการเลือกตั้งนะ
อ่าครับอ่า
อ่าเลือกให้ถูกคนแล้วกัน
มา ได้แต่หวังนะ
อ่า
อ่า
ก็คู่นี้ครับชกกันห้ายกนะยกละสองนาทีพักสองนาทีครับ มวยหญิงเนี่ยนะครับตามมาตรฐานพระราชบัญญัติมวยไทยครับ ส่วนกรรมการก็ ขายโรตีอยู่นะ
อืมนี่ไม่ชกมวยแล้วเลิกทัพทีมสยาม
ส.กาญจนะ
อ่า
สาวสุราษฎร์เหมือนกันนะครับ
สาวสุราษฎร์ครับ อ่า
โอ้ ขึ้นสูงเลยครับเพชรงาม
อ่า
แหมและบังได้ด้วยครับ
ไม่ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะเพลงเอกอืมนี่ซ้ายครับ
อืม ซ้ายหน้าแกออกดีนะเพชรงาม
อ่านี่ครับอืม
โอ้เพลงเอกเอาเอาแล้วครับเข้าวงในขวางขวาง
โอ้ต่างคนต่างขวางเลย
ขวาง โอ้โอ
ต่างคนต่างข้วางครับอืม
ข้อแขนแข็งแรงมากครับเพชรงาม
มาแล้วครับอืม
เอาละครับน่าสนใจครับแบบนี้
อ่า
โอ้
ก่อนชกนี่ ต้องบอกว่าหลายๆสำนักเลยบอกว่าวันนี้ยังไงก็เพลงเอกครับ
อืมไม่
แต่ว่ามาถึงชั่วโมงนี้นี่พี่ฮะมายังไม่ได้กิน
ไม่ง่ายแล้วล่ะครับแบบนี้ครับ โอ้ยมีดักศอกเสียบโอ้ขาไว้เนี่ยพี่เอฟดู
มา
อ่าว่าไปทำเป็นเล่นไปครับ
อ่าก็บอกว่าเป็นมวยบู๊มวยบู๊ตอนนี้ก็บอกว่าเป็นมวย
อ้าวแตกแล้วครับเพลงเอก
โชว์เดียวครับอืม
ศอกเมื่อสักครู่เนี่ยครับโอ้ โอ้แล้วดูแกตั้งกำแพงขวางดีครับเพชรงาม
อ่าต้อง
อ่าต้องให้หมอดูครับ คือไม่ใช่หมอดูดวงนะ
<laughs> เรียกแพทย์สนามมาเลยครับ
<laughs> แต่ก็แหมแผลบริเวณหน้าผากครับมันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
อ่า
น่าจะได้ครับ หมอบอกแค่นี้ อ่ะต่อครับ โอ้เดินเข้าไปนี่ดูเหมือนจะหลงเหลี่ยมหรือเปล่าครับเพลงเอก
ต้องดูว่ายืนระยะอย่างเดียวเลยครับแบบนี้ครับ ต้องดูว่าเพชรงามครับ แผ่วไม่แผ่วครับ ถ้าไม่แผ่วก็น่าจะแหมกินนะอยู่แบบนี้นี่
โอ้โห เรียกเลือดได้เลยครับโอ้ส่วนคนนี้แก้เกมด่วนครับโอ้โหแผลใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
มา
เดี๋ยวต้องรอดูภาพช้าว่าโดนแบบไหนครับ อ่ะดูภาพช้าครับ จังหวะนี้นี่ยังไม่มีอะไรนะครับ ขวางหน้าอยู่แล้วพยายามจะฟันศอกแต่ยังไม่ได้ครับ อืม
มาไม่เห็นนะตอนโดนนะดอกไหนที่แตกนะ
อ่ะ อืม เออไม่เห็นจังหวะที่แตกนะครับคือแผลแบบนี้มันศอกแน่ๆครับ
อืม <laughs>
ไม่ต้องถามหรอกครับ
แต่ว่าโดนจังหวะไหนแค่นั้น
เออ
อืมโอ
เอออาจจะหาโอ้โหเนี่ยผมว่าเป็นนิ้วนะ
้ย มา
โอ้ต้อง
งานเข้าเลยครับงานนี้งานเข้าเลยครับ
โอ้โห ก็อย่างเดียวละครับ
อืม
ก็คือต้อง ทดสอบเรี่ยวแรงของเพชรงามนะ
ถูกต้องครับ นี่คุณพ่อครับเนี่ย
โอ้โห
คุณพ่ออ่า
พ่อบอกอย่าเอาหัวไปชนศอกเขาสิ
อ่า อ่า
เอาครับ ก็ยังเหลืออีกตั้งสามยกครับอะไรก็ยังเป็นไปได้ครับ อ่ะยกที่สามครับพี่เอฟต้องเดินอย่างเดียวแล้วล่ะครับเพลงเอก
มา มา มวยฝีมือต้องบู๊แล้วครับ มาไม่มีอะไรจะเสีย อ้าว
อ่ะ รัดรัดแล้วก็ยังไงครับยังตั้งกำแพงขวางได้ดีครับ
ต้องบดให้ยุบครับต้องบดให้ยุบครับ
ดูใหญ่กว่าด้วยนะ
อ่า
นี่แหละครับต้องอาศัยความใหญ่ของร่างกายอะบี้เข้าไปเพลงเอก จับแล้วอืแทงยังไม่ได้ครับ
โอ้โห แม่วันนี้ไม่ใช่งานง่ายเลยนะอืม ดูเก๋าเกมด้วยนะครับ สำหรับทางด้านเพชรงาม
คือแกดักจังหวะได้ดีนะ
อ่า
อ่าเนี่ย
ปกติเพลงเอกเป็นมวยจังหวะโอ้ย
โอ ยเดินไปโดนหมัดอีกเอา
มากึ่งหมัดกึ่งศอกครับ
โอ้พยายามจะต่อยลำตัวเนี่ยเป็น โอ้แล้วขวางก็ตีได้ไหม อืมมันยังตีถนัดถนัดไม่ได้นะเพลงเอก
โอ้โหครับ
อ่ะได้หมัดไปทีครับ
ต้องบอกกันตอนนี้ดิ ลุ้นอย่างเดียวครับลุ้นให้เพชรงามย่นยุบให้ได้ครับ
อ่ะ ก็
คืออาจจะเมาเลือดของทางด้านเพลงเอกไปเลย
ใช่ก็คือโอกาสมันก็ยังมีอยู่นะ
ครับผม
โอ้แต่เพชรงามก็ยังดู ยังดูดีอยู่นะ
อืม
อ่ะขยับเข้าไปเตะหลุดอีก เตะหลุดบ่อยๆไม่ดีก็เปลืองแรงนะเพลงเอก
โอ้โหครับมา
โอ้ย โอ้ข่าวดอกนี้ดีครับ โอ้ดีครับชุดนี้
แรงขึ้นมาครับแรงขึ้นมาครับ
อ้าว อ่ะไม่แน่ไม่แน่
อืม
หมดยกที่สามอ่ะดีขึ้นนะครับเพลงเอก เอายังไงดีครับพี่เอฟ
อ่าลุ้นปลายการเดียวครับลุ้นปลายเลยครับอีกสองยกที่เหลือครับ
อ่ะเดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่กะจะปักซ้ำอีกแผลแล้วก็แทงคาไว้ให้กรรมการเห็นเลยครับ
โอ้โห
หัวชนนะเนี่ย
หัวไปโดนกันด้วยครับ
ใช่ครับ
อ่า มาอันนี้นะถ้าโดนนี่มา
ไม่อยากจะคิด
ถูกต้องครับอืม
โอ้แต่จังหวะชุดนี้ก็ทำได้ดีนะเพลงเอกเนี่ยครับ
นี่ครับอ่า
เหน็บคาไว้ ต่อไปก็เป็นยกที่สี่นะ
นี่นี่นี่เซียนเอสป่าตองฉีดยาหรือเปล่าเซียนเอสฉีดยาทางด้านมุมแดงครับ
อ่าชูมือชูมือสามนี่เท่าไหร่สามล้าน
อ่าสามนิ้วเลยครับ แม่ อ่าเซียนเอสป่าตองครับ มา
อ่ะเดี๋ยวดูว่า
อ่า
แหมเงินจะซื้อได้ไหม
แม่ ไม่รู้ครับแต่ถ้าสมัยก่อนสมัยที่ต่อยมวยนะปิยะนะ
อ่า ครับ
ถ้ามียาฉีดเนี่ยสู้สู้ใจขาดเลย
อ่ะเดี๋ยวดูครับ
อ่าและสมัยก่อนนี่ยาฉีดไม่เยอะ
อ่านี่เมื่อกี้เท่าไหร่สามล้านสามแสน
<laughs> น่าจะสามพันอ่า
ก็ถือว่าอ่ะยกสี่ครับ championship round ครับถ้าฝรั่งเขาจะบอกแบบนี้พี่เอฟ
อ่า เรียกเสียงเชียร์ครับพยายามจะ
กระตุ้นตัวเองด้วยครับ
กระตุ้นตัวเองครับ ขอเสียงเชียร์ครับขอกำลังใจ
อืมเสียหลุดออกนอกเชือกไปเพลงเอก
มา
โอ้โห
ขึ้นมาทุกสำนักก็บอกว่าเพลงเอกเพลงเอกครับแต่ว่าตอนนี้นี่
อืมเพลงจะอืดซะแล้วครับ
มา มันไม่ใช่ครับอ่ะ
อืม ต้อง
เวลา
โอ้ดักแข้งดีอีกครับเพชรงามคืออย่าหมดเท่านั้นแหละ
ถูกต้องครับโอ้โหแข้งนี่
โอ้มีศอกมาแจมเหมือนกันเพลงเอกเอาดูเพชรงามตั้งกำแพงขวางดูครับ โอ้โห ตั้งกำแพงอยู่เลยนะพี่เอฟ
มาแกเก๋าเลยครับต้องบอกว่าเก๋าเลยครับอืม
เออ นี่อายุสิบห้าเนี่ย
อ่าชกมาเยอะ
ก็ยังบี้อยู่นะเพลงเอก เมื่อระฆังยังไม่หมดอ่ะยังไม่หมดเสียงระฆังก็ยังมีโอกาสอยู่ครับ
อ้าวแน่แม่ หัวสูงครับ แม่แกมีคามีกันมีโอ้โหป้องกันตัวครับ
ชกในเชิงรับอะครับ
คือกลายเป็นตั้งเพลงเอกนี่คือ ชกยากขึ้นนิดนึงตั้งแต่มีแผลนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า
เนี่ยครับพอหลุดก็โดนสวนเหมือนกันนะ
อ่า เร่งให้สุดครับเร่งให้สุดครับแล้วก็ไปหยุดโน่นที่เสียงระฆังอ้าว
อ่า อ่ะขยับขยับหวดขวาไปหวดซ้ายอีกทีอ่ะยังไงเพชรงาม
อ่า
อย่ามาเหี่ยวปลายนะ
อ่า ดีขึ้นมาครับอ้าว เร่งได้ต้องเร่งครับเพลงเอกครับ
เอา
อืมประสานแข้ง
โอ้ลำตัวแข้งซ้ายโอ้โห ชุดนี้ดีครับโอ้ เอาละครับปั่นป่วนครับพี่เอฟ
ลุ้นกันอีกหนึ่งยกแหละครับ
ก็ เดี๋ยวดูครับว่าจะลงเอยอย่างไร เดี๋ยวคู่หน้าเป็นมวยไทยใช่ไหมครับ
มวยไทยอีกหนึ่งคู่นะครับ
ดูจังหวะนี้ก่อนเนี่ยครับดึงแล้วก็เก็บจังหวะสองได้ดีนะครับสำหรับ เพชรงาม นี่ดูตั้งกำแพงพี่เอฟ เป็นไง
มาเนี่ยโอ้โหแล้วกดหัวไว้ก่อนครับ
เออ โอ้
แต่ลูกนี้ครับมา
โหเต็มกกหูครับ
นี่นะครับโอ้โหแทงครับอืม
แทงสวนเลยนะ อ้าวอายุถึงแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> หรือของฝาก
อ่าต้องฝากไว้ก่อนฝากถือ
อ๋อ ของแม่ของแม่ครับ
อ่าเผลอๆลูกก็แอบชิมอ่ะ
<laughs> ก็เรียนรู้
อืม สรุปแล้วเมา
อ่า ก็ นี่ครับมีเครื่องรางหรือของขลังอะพี่เอฟ
โอ้มาแต่ว่าขังไม่ขังไม่รู้แต่ขัง
กระเพื่อมอะ
ขังไม่ค่อยอยู่แล้วครับ <laughs> อื
<laughs> กระเพื่อมเลยผมเห็นนะ
ม
อ่ะเรียกเสียงเชียร์ครับ คือ เพลงเอกก็ได้เดินอะนะ แต่เพชรงามก็ได้อาวุธนะครับ
ถูกต้องครับมองยังไงก็ได้ครับมองให้เหมือนกรรมการครับ <laughs> แต่
ก็ต้องเดินหน้าต่อนะเพลงเอก
ช้าไม่ได้ครับเพราะว่าเพชรงามนี่ถือว่าทำไว้ดีเลย
มีตุนแผลแตกไว้หนึ่งกระเป๋าแล้วครับ โอ้
นี่ครับสายหน้าก็ดีนะครับ
คือไม่ใช่แข้งหลักนะเป็นแข้งซ้ายหน้าดีดอะ
เอาละครับเร่งเต็มที่ครับเพลงเอกครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ อ่า ตบด้วยหมัดฮุกซ้าย
อืมเตะหลุด ต้องเน้นกว่านี้อีกหน่อยนะเพลงเอก
มาเน้นครับมีเวลาครับ
เออเวลาเหลือเฟือครับนาทีกว่าๆเนี่ย โอ้โห
แขก
เอาโหนโหนโหนโอ้โห
หล่นมา โอ้โหงานงานช้างเลยครับเจอแบบนี้เข้าไปครับ
โอ้เข็นช้างขึ้นภูเขาเลยครับแบบนี้
อ่าทำท่าจะได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบครับ
โอ้แล้วดูตั้งกำแพงขวางอีกเอาแต่ก็ยังมีเวลาเพลงเอกโอ้หลุดอีกแล้ว
อืม นี่ครับอ่า
อืมซ้ายก็หลุดครับ ช่วง วงใน โอ้รัดก็ตีไม่ได้อะเพลงเอก
อืมก็ ต้องบอกว่านี่ครับ จากผลของแผลแตกแล้วครับอ่าทำให้ทุกอย่างนี่ มีปัญหาไปหมดครับ อ่ะ ยังมีเวลาอีกหน่อยครับอืม
ช่วงท้ายแล้วล่ะครับเหลืออีกไม่ถึง ยี่สิบวินาที นับถอยหลังครับเพลงเอกขยับ อ่าโดนแข้งของอ่าเตะหลุดอีก โอ้กดหักคออีกโอ้โห จบตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูว่าคะแนน คะแนนจะออกมาแบบไหนและกรรมการจะมองแบบไหนครับ โอ้แต่ก็ต้องชื่นชมนะครับเพลงเอกก็เดินตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับก็รวบรวมคะแนนอยู่ครับ ดูภาพช้าครับ เตะหลุดแล้วก็โดนแข้งซ้ายครับ จังหวะนี้โอ้โหหวดแข้งเต็มๆครับแล้วก็กดโหนเอาไว้ครับโอ้โห โอ้จังหวะนี้นี่ระยิบระยับเลยครับ อืมแต่แข้งนี้ก็ดีนะครับของเพลงเอก โอ้จังหวะนี้เตะหลุดเจอปักกึ่งหมัดกึ่งศอกไปครับ อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นผลบนเวทีกันครับ อ่าแน่นอนครับต่อยสนุกแบบนี้ก็ต้องมีรางวัลจาก พี่หนุ่มน้อยครับโปรโมเตอร์ของเรา
Ladies and gentlemen, after five round in section, and the referee give the same score, give the winner forty-nine and forty-eight. The winner by unanimous decision, and the winner, the champion, Red Corner. And congratulations again for the new champion from Surat Thani Province, Petchngam Sornpichai.